สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่เมมี่นะคะก็จะมาเล่นนะคูลเล่ย์นะคะในเพลงเดโชนะคะโอเคค่ะเราก็จะมาแนะนําคอร์ดกันนะคะว่ามีคอร์ดอะไรบ้างนะคะคอร์ดที่1นนะคะก็จะเป็นคอร์ด C ค่ะคอร์ดที่2นะคะก็จะเป็นคอร์ด G นะคะคอร์ดที่3มก็จะเป็นคอร์ด a m ไม o นนะคะคอร์ดที่4ก็จะเป็นคอร์ด f ค่ะ ค่ะเราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลย